สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านหนึ่งผม gongza ครับ วันนี้ครับเรามีเรียกว่าเป็น gaming gear ที่บอกเลยว่าสุด exclusive มากๆนะครับมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันก็เรียกได้ว่าเป็นแบบครบเซตนะ4ชิ้นเลยนะครับในวันนี้ก็จากทางเกม Call of Duty Black Ops 6 นะครับกับทาง Corsair นั่นเองก็เรียกว่าเป็นการ co กันสำหรับแบรนด์ Corsair และเกม Call of Duty Black Ops 6 ครับก็เป็น gaming gear ที่เรียกได้ว่าสวยงามและใช้ได้ดีมากๆซึ่งผมก็ใช้มาแล้วประมาณเกือบๆ1เดือนนะครับบอกเลยว่าดีจริงๆ สุดยอด very good นะเดี๋ยวเรามารีวิวกัน โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza เลยครับซึ่ง gaming gear ในวันนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอันที่เป็นในส่วนของแผ่นรองเมาส์นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวทั้ง 4 ชิ้นเลยนะครับอ่ะเรามาในส่วนของแผ่นรองเมาส์ก่อนละกัน และก่อนจะไปดูครับผมมีข่าวด่วนพิเศษจากทาง Corsair มาให้ทุกคนได้รู้กันครับเมาส์ที่ผมจะรีวิวในคลิปนี้นะครับมีเข้าไทยด้วยนะครับซึ่งเท่าที่ผมดูจากสต็อกตอนนี้นะครับมีเพียง 16 ชิ้น ซึ่งบอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดมากๆนะครับถ้าใครอยากได้นะครับปักตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วไปจัดกันได้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเคส Corsair 3500X Call of Duty ด้วยนะแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในรีวิวของคลิปนะครับแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เข้ามาเหมือนกันนะครับซึ่งเท่าที่ผมดูเห็นเขียนว่ามีชิ้นเดียวด้วยนะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะแต่บอกไปเลยว่ามีแค่ไหนแค่นั้นนะครับเป็นของ limited สุดๆครับใครอยากได้ไปจัดกันไว้เลยอันนี้แจ้งไว้ก่อนครับสำหรับของที่เข้ามานะประมาณนี้ครับไปดูรีวิวกันต่อได้เลยครับแผ่นรองเมาส์นะครับจะเป็นในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวผมปิดกล่องให้มันดูสวยๆหน่อยนี่เลยนะครับจะเป็นในส่วนของ MM 300นะครับ นี่ครับ Call of Duty Black Ops 6 นะครับซึ่งตัวแผ่นเนี่ยก็จะเป็นแผ่นแบบยาวนะครับเรียกได้ว่าเต็มโต๊ะเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าใช้แล้วสามารถวางได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์เลยนะครับรวมไปถึงโลโก้นะครับก็เรียกได้ว่าสวยงามนะครับเป็นโลโก้ของตัว Black Ops 6 นะครับสวยงามมากแล้วก็มีในส่วนของโลโก้เกมทางด้านขวาแล้วก็มีโลโก้ในส่วนของ Corsair ตัวแผ่นนะครับจะออกมาเป็นในส่วนของ ลายที่เป็นสีดำเป็นหลักนะครับแล้วก็มีลายส้มๆแซมๆนะครับซึ่งใหญ่มากแล้วก็สวยมากๆนะครับผมซึ่งตัวไซส์นะครับเป็นตรงนี้ฮะ 2XL นะครับนี่มีไซส์บอกอยู่ตรงนี้นะครับผม เพิ่งเห็นก็คือผมได้มาผมก็แกะใส่เลยนะครับก็สวยงามนะครับผมตัวต่อไปครับจะเป็นในส่วนของ M75 Wireless นะครับ Corsair นี่เป็นเมาส์ตัวนี้เลย เรียกได้ว่าอย่างเท่นะครับก็ในส่วนตัวเมาส์นะครับจะเป็นตัวนี้นี่จะเป็นแบบนี้เลย นี่ฮะ จะมีโลโก้ในส่วนของ Call of Duty Black Ops 6 อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ2ข้างนะครับ แบบนี้แล้วก็จะมีไฟข้างล่างด้วยนี่ตรงนี้นะครับรวมไปถึงปุ่มนะครับก็เป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่มีปุ่มเยอะมาก เห็นไหมมีปุ่มฝั่งทั้งขวาแล้วก็ทั้งซ้ายมีโลโก้แบบนี้ เท่ปะ สวยงามนะครับผมก็จับ สบายๆนะครับผมก็ ชื่นชอบใช้มาเยอะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมาส์ที่ยิงคมๆนะครับผมนี่ลากหัวคมๆตลอดนะบอกเลยเดือดจัดๆนะครับก็ในส่วนของตัวกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ กล่องก็เรียกได้ว่าน่าสะสมนะครับเพราะว่าเป็นลายนี่เขียนไว้เลยว่า Call of Duty Black Ops 6 นะครับผมแม่สวยงามสวยงามอันต่อไปนะครับเป็นในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับนี่เลยฮะคีย์บอร์ดของเราครับ K65 Plus Wireless เป็นคีย์บอร์ด 75% นี่คือตัวกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของโลโก้ Call of Duty Black Ops 6 เหมือนกันครับในส่วนของสวิตช์เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Corsair MLX Red นะครับก็จะเป็น Red Switch นั่นเอง ซึ่งผมก็ใช้แล้วชอบผมเป็นคนชอบสวิตช์แบบนี้อยู่แล้วจะได้ไม่ดังมากนะฮะจะได้ไม่รบกวนคนดูแบบบางทีเรากดคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยอาจจะดังไปหน่อยซึ่งคีย์บอร์ดสวยมากนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสเปคนะครับข้างหลัง ส่วนตัวคีย์บอร์ดนะพูดในส่วนของกล่องไปแล้วส่วนตัวคีย์บอร์ดนะครับก็มาเป็นแบบนี้เลยนี่ตัวแค่นี้น้ำหนักไม่เยอะนะโดยส่วนตัวเท่าที่ลองจับมา เบาๆเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะมีปุ่ม เปิดปิดไฟด้วยนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะผมชอบนะพอกดปุ๊บปุ๊บนี่ปิดเลยนี่ปิดจะเป็นแบบนี้ เท่ปะก็จะมีในส่วนของลายตรงนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว หมุนได้ที่ปรับอะไรต่างๆในโปรแกรมเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงนะฮะนี่แล้วก็ในส่วนของนี่ มี เป็นเรียกได้ว่าเป็นคำพูด ประจำในส่วนของภาคนี้เนาะนี่ตรงนี้เลยตรง Space Bar นะครับผม สีสันสวยงามครับก็จะมีในส่วนของผมปิดก่อนจะได้เห็น มีตัดส้มนะครับคีย์บอร์ดไม่มีภาษาไทยนะครับนี่แล้วก็มีโลโก้ Corsair ตรงนี้ครับรวมไปถึงนี่ตรงนี้เป็นโลโก้ในส่วนของตัวเกมครับไม่ดู ลายสวยจัดๆนะครับผม นะก็ข้างหลังก็มีลายด้วยนะข้างหลังก็จะเป็นลายนี่ แบบนี้ เห็นไหม เป็นลายโลโก้ Corsair ข้างหลังนะครับก็สามารถปรับระดับได้สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้และอย่างสุดท้ายครับในส่วนของ hs80 RGB wireless นะครับนี่ เป็นลาย Call of Duty เช่นกันนะครับผมก็เรียกได้ว่า จริงๆจริงๆบอกไว้ก่อนว่าผมมีตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่ดีไซน์คล้ายๆกันแต่ว่าจะเป็นในส่วนของ HS80 Max อาจจะได้หยิบให้ดูแต่เดี๋ยวพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับก็ในส่วนของ hs80 RGB wireless นะครับก็ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆผมเคยใช้แล้วทรงประมาณนี้ชอบเป็นหูฟังที่ผมชื่นชอบมากนะครับ ก็รองรับทั้ง PC Mac Mobile แล้วก็ PlayStation นะครับมีบอกไว้เลยรองรับหมดนะครับแล้วก็เรื่องเสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันในโปรแกรมนะครับผมมาดูส่วนหูฟังกันก่อนหูฟังจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะก็จะมีตัวปรับของ เรียกว่าไงอ่ะแบบปรับระดับของหัวเรานะครับอยู่ตรงนี้นี่เราสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหูฟังก็จะเป็นแบบ เป็นผ้านะครับก็ใส่สบายใส่ได้นานนะครับก็จะมีปุ่มบอกหมด อะไรแบบนี้ มีโลโก้ตัวเกมตรงนี้นะฮะแล้วก็มีโลโก้นี่ Corsair มี 2 ฝั่งครับ โลโก้ไม่เหมือนกัน 2 ฝั่งนะครับ ไมค์เปิด on off ได้นี่สะบัดขึ้น นี่เปิดปุ๊บเก็บ แค่นี้นะครับ ตัวก็จะมีเสียงบอกแล้วนะ ไมค์ on ไมค์ off นะครับ ใส่แล้วก็เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ ไม่รัดหูจนเกินไปก็เป็นอีกหนึ่งหูฟังที่ผมใช้แล้วผมชื่นชอบ เพราะว่าจริงๆที่ผมบอกผมเคยใช้ตัว hs80 Max มาแล้วหยิบมาให้ดู นี่เป็นในส่วนของ hs80 Max ที่ผมยังใช้งานอยู่ และตัวเนี้ยผมใช้ไปต่างประเทศมาแล้วด้วยนะครับ ใส่แบบหูฟังฟังเพลงอะไรแบบนี้ ซึ่งแบตเนี่ยค่อนข้างจะอึด มากๆ เป็นอีกหนึ่งหูฟังที่แบตอึดอึดแบบอึดจัดๆเลยนะครับ ก็มี 2 ตัวนะครับคนก็ เท่าที่ผมใส่มาถ้าเทียบกันตัวเนี้ย ตัวที่เป็นในส่วนของ Black Ops เนี่ยจะ ค่อนข้างแน่นกว่า จะกระชับกว่า ตัวนี้จะออกไปทางแบบ เรียกว่าไงอ่ะ ไม่แน่นมากแล้วกัน แต่ถ้าให้เลือกความแน่นผมว่าตัวนี้จะแน่นกว่า เท่าที่ผมลองใช้ดูนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวปรับเสียงนะครับ มีเหมือนกันนะครับ จะมีตัวปรับเสียงตรงนี้ เปิดปิดตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แต่โลโก้ฝั่งนี้เท่นะ ผมชอบครับ นี่ มันจะสว่างสว่างหน่อย แต่จริงๆมันไม่สว่างขนาดนั้นนะ นี่เป็นโลโก้นี้ปรับในโปรแกรมได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมใส่ว่าลืมให้ดู ข้างบนก็จะมีโลโก้ของ Corsair นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของตัวเกม แบบนี้เลย สวยงาม สวยงามนะครับผม มาพูดในส่วนของตัวโปรแกรมกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็เสียบทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัว hs80 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว K65 เป็นตัวนี้ เป็นตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ในส่วนของตัวเมาส์ครับ M75 Wireless นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละอย่าง เอาอย่างแรกเป็นในส่วนของเมาส์ก่อนละกัน กดเปิดมานะครับ ก็ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก็สามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Lightning Effect ก็จะเป็นไฟตรงนี้นะครับ นี่เป็นไฟขึ้นตรงนี้ เป็นเอฟเฟกของไฟนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มที่ด้วยความที่มันมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ปุ่มเนี่ย เราก็สามารถเซตตรงเนี้ยให้เป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งผมว่าค่อนข้างสะดวก ปกติเนี่ยเมาส์เราจะเจอแค่ตรงนี้ แต่นี่มีนี่ก็เฮ้ยเจ๋งดี แบตอึดด้วยนะครับ เท่าที่ผมใช้งานมาก็ใช้ได้นานอยู่นะครับ ปรับปุ่ม แล้วก็ DPI ครับ DPI ก็สามารถปรับได้ เยอะมากๆนะครับ สูงสุดเนี่ยก็เรียกได้ว่า นี่มีนี่stage แต่ต่างแล้วมีsniper แล้วนะ เรียกได้ว่าปรับช้าสุดอะไรอย่างนี้ก็ปรับได้สูงสุด 26,000 DPI ก็น่าจะเหลือๆกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมเป็นคนที่ปรับประมาณ 1,200 1,600 ไม่เกินนี้นะครับ แล้วแต่จะเล่น ส่วนตัวปรับ DPI จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างใต้ คือเรากดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยน ซึ่งมันก็จะเนี่ยอยู่ที่เราเซตอะไรแบบนี้นี่ กดปุ๊บก็เปลี่ยน อันนี้ก็สามารถมาเซตกันได้นะครับ ก็ เดี๋ยวปุ๊บกลับเป็นเหมือนเดิมก่อนเซตเป็นที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของCelebration ด้วยก็น่าจะเป็นในส่วนของอ๋อแบบ เชื่อม USB แล้วก็เหมือนแบบ กับแผ่นรองเมาส์อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปในส่วนของคีย์บอร์ดกันมั่ง คีย์บอร์ดก็เรียกได้ว่าอันนี้เรายังไม่เปิดไฟเราเปิดไฟปุ๊บก็จะมีขึ้น เหมือนกัน คือถ้าเราปิดเนี่ยในโปรแกรมก็ปิดถ้าเปิดในโปรแกรมก็เปิดนะครับผมก็ตัวคีย์บอร์ด นะครับก็มีปรับ Lightning Effect ซึ่ง Lightning Effect มีเยอะแยะนะครับเยอะแยะมากมายนะครับก็สามารถไปดูกันได้ครับมี Color มี Wave มี Rainbow Wave Key อันนี้ก็สามารถปรับปุ่มได้เหมือนกันนะครับ ปุ่มต่างๆแบบถ้าต้องการอยากจะ control ปุ่มไหน เป็นแบบสามารถใช้ ระบบต่างๆของตัวปุ่มเนี่ยก็ปรับได้เยอะมาก ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ปุ่มอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ปรับอะไรมากมายเดี๋ยวผมถือคีย์บอร์ดไว้ให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Control Dial ก็คือตัวนี้นี่ตัวนี้ที่เราสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะให้มันเป็น Volume Control Brightness Control อะไรต่างๆ ก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ ปรับที่โปรแกรมได้เลย อยากจะให้ปุ่มนี้ไปใช้ทำงานอะไร สามารถมานั่งปรับตรงนี้ได้นะครับ ต่อไป Performance ครับ Performance ก็จะเป็นในส่วนของเมื่อแบบใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบเฮ้ยเราจะใช้งาน performance ของมันแบบ เหมือนเป็นโหมด performance อะโหมดพิเศษอะไรเงี้ยเราสามารถ disable alternate tab disable alternate F4 disable shift tab อะไรแบบเนี้ยเพื่อที่เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วเราจะไม่มือไปโดน หรือว่าไปกดโดนแล้วมัน activate อะไรแบบนี้ก็ดีนะครับ ก็จะมีบอกต่างๆนะครับหลายอย่างครับสามารถปรับได้แล้วก็ตัวปุ่มเนี่ยแม้ว่าคีย์บอร์ดมันจะไม่ครบใช่ไหมแต่ว่าจริงๆ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว FN ที่เราสามารถ กดเป็นคีย์ลัดได้นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ลองดูกันได้มีเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไป สุดท้ายครับผมในส่วนของตัวหูฟัง hs80 นะครับ ก็เป็นหูฟังตัวนี้นี่เลยนะครับ เรียกได้ว่าอย่างสวยอย่างเท่นะครับ ซึ่งผมก็ใช้งานอยู่แล้วล่ะ จริงๆ ใช้ก็ชินเนี่ยฮะใส่สบายนะครับ ใส่นานด้วยผมใส่แบบ 7-8 ชั่วโมงก็ไม่รู้สึกแบบล้าหรือรู้สึกแบบ ปวดหัวหรืออะไรเพราะหูฟังมันพอดีมันแบบมันใส่แล้วมันไม่ได้รัดจนเกินไป มันแบบเหมือนแค่เกาะเอาไว้อะไรแบบนี้ผมว่าโอเคนะ ก็จะมีในส่วนของ Lightning Effect นะครับที่สามารถปรับไฟได้ ซึ่งจริงๆเนี่ยหูฟังจะมีไฟให้ปรับเยอะเหมือนกันนะ ดูจากในส่วนของตัว Effect ก็มี เนี่ย Color Shift มี Color Wave อะไรแบบนี้ก็ มีเยอะนะครับ มีให้ปรับเยอะมากนะครับ ก็สามารถปรับกันได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว NVIDIA ด้วยนะครับ Broadcast ที่จะเป็นการปรับปรุงแบบ AI กับในส่วนของตัวหูฟังตัวนี้แบบเรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆ อันนี้ก็สามารถจัดการกันได้ แล้วก็มีในส่วนของ Equalizer ที่เราสามารถปรับเสียงปรับอะไรได้นะครับ ซึ่งผมก็ แหมสายเกมยิงเนาะก็ใช้ในส่วนของตัว FPS Competition นะครับที่เรียกได้ว่าโหจริงๆผมเปิดตัวนี้นะ เล่นเกมยิงคือแบบเสียงดังฟังชัดมากๆนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นการรีวิวนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ทั้งหมดของทาง Corsair X กับ Call of Duty Black Ops 6 ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็เอา ทั้งเซตเนี่ยไปเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเนี่ยผมเอาภาพมาให้ดูผมก็ไปเล่นในส่วนของ Call of Duty Black Ops 6 มาก็เรียกได้ว่าโอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านซึ่งตอนเล่นเนี่ยคีย์บอร์ดจะมีไฟที่เปลี่ยนไปด้วยนะก็สามารถแบบ sync กับพวกเกมได้นี่ก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีตอนเล่นนี่คือแบบไฟจะอีกแบบหนึ่งจะไม่เหมือนที่เราเห็นแบบนี้ไฟมันก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งตามภาพนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเล่นแล้วแบบสนุกสนานมากซึ่งผมก็เล่นตอนนี้คือชินหมดแล้วคือเป็นอีกหนึ่งเมาส์ที่ใช้งานดีเซ็นเซอร์สบายแล้วก็คือจริงๆผมพูดนิดนึงเรื่องเมาส์เนี่ยอาจจะมีน้ำหนัก นิดนึงนะครับแต่ว่าพอผมใช้ไปจนชินละก็ ชิวๆไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นก็ control สบายแรกๆเนี่ยผมใช้คือด้วยความที่ผมบอกไว้ก่อนผมเคยใช้เมาส์ที่เบากว่านี้นะครับแต่ว่าตัวนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าพอใช้แล้วจริงๆก็สบายดีเพราะว่ามันจะทำให้เรานิ่งขึ้นเพราะว่าน้ำหนักเมาส์มันไม่หนักและก็ไม่เบาจนเกินไป ก็ control สบายครับยิงแบบคมๆนะครับส่วนตัวคีย์บอร์ดก็สบายดีครับชอบความที่มันแค่เนี้ยทำให้ประหยัดพื้นที่แล้วก็ใช้งานได้เต็มที่การตอบสนองทุกอย่างไวหมดนะครับแล้วหูฟังนี่ ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดเยอะต้องบอกแล้วกันไม่ต้องพูดเยอะเพราะผมใช้มาแล้วนะครับตัว HS80 Max เนี่ยใช้มาแล้วหูฟังนี่คือเสียงสไตล์เดียวกันเลยหูฟังแล้วเสียงดังด้วยแล้วแน่นกว่าด้วยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับทั้งเรียกได้ว่าทั้งอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราได้มานะครับก็ย้ำกันมาสักนิดหนึ่งของทุกชิ้นนะครับที่ผมรีวิวในวันนี้นะครับเท่าที่ผมได้ข่าวมาไม่เข้าไทยนะครับถ้าอยากได้ก็น่าจะต้อง pre-order กันแต่ว่าของทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคีย์บอร์ด แล้วก็ในส่วนของหูฟังนะครับทุกตัวมีขายหมดนะครับเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้แล้วกันนะครับมีขายในไทยหมดแต่ว่าจะไม่ใช่ลายแบบนี้นะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันก็ขอบคุณทาง Corsair ด้วยนะครับที่ส่งทั้งหมดมาให้เราได้ใช้และรีวิวให้ดูกันซึ่งบอกเลยว่าชื่นชอบแล้วใช้งานได้ดีมากซึ่งบอกเลยว่าณตอนนี้ผมใช้ยาวๆบอกเลยว่าทุกครั้งที่คุณดู stream ผมนะครับหรือว่าผมเล่นเกมต่างๆเนี่ยมาจากอุปกรณ์3ชิ้นตัวนี้แน่นอนนะครับแผ่นรองเมาส์ด้วยเป็น4ชิ้นแผ่นรองเมาส์ด้วยก็ใช้แบบนี้คือใช้ดีแล้วก็ สุดยอดมากๆนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยครับใครสนใจอยากจัดนะครับลิงก์อยู่ใต้ description ไม่ใช่ลิงก์ดิ ตะกร้าอยู่ทางซ้ายล่างนะครับใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้ผมจะปักตะกร้าไว้ทั้ง4อย่างเลยแล้วกันนะครับผมเอาโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ใช้แล้วชอบนะครับอันนี้ชอบอยู่แล้วนะครับคือโดยเฉพาะหูฟังอันนี้ถูกใจมากเสียงดีเสียงดีมาก very good นะครับและทุกอย่างเป็น wireless สบายนะครับไม่มีสายอะไรให้เกะกะนะครับอ่ะโอเคพูดมาเยอะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคนสวัสดีครับ